ตอนนี้รออย่างเดียวรอให้ อัยการมีคำสั่งฟ้องลงมาเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
ระหว่างนี้ก็คือรอ เท่านั้นเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการหาข้อมูลก็ดีการทำหลักฐาน หานู่นหานี่คือพวกหนูทำกันเอง โดยที่ไม่ได้ไปขอหลักฐานจากฝ่ายไหนมาและเรามีการคุยกับผู้ใหญ่ ในการกลั่นกรองข้อมูลมาแล้วทุกรอบ
ค่ะ
เราไม่เคยคิดกันไปเองสร้างภาพมโนกันไปเองว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เรามีข้อสังเกตมีข้อเท็จจริง
อืม
มีหลักฐาน แล้วเอาไปให้ผู้ใหญ่ดู
ค่ะ
หลังจากนั้นผู้ใหญ่จะตีกลับมาหาเราว่าทำแบบนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พวกหนูทำตามขั้นตอนที่ถูกต้องทั้งหมด
ค่ะ โดยอาศัยหลักฐานที่เรามีอยู่ที่พอจะค้นหาได้
ใช่ค่ะ
ทำอยู่แบบเงียบๆอย่างที่คุณบอก
ใช่แต่แค่
ทำตลอดระยะเวลา3 เดือนเหรอ
ทำตั้งแต่วันแรกที่เขาหายเลย เราอยู่ตรงนั้นกันแบบหนูแอนนาฮิปโปพุดเดิ้ลพี่อุ้ย
ค่ะ
ไอเดนู่นนี่นั่นทุกคนที่แบบ เราจับกลุ่มคุยกันตลอดซึ่ง
อืม
ทางผู้ใหญ่ที่หนูคุยก็เป็นทางกระทรวงยุติธรรม
อา
และหนูก็รู้สึกว่า เราไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะว่าทุกอย่างก่อนเราทำอะไรเราปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนทุกครั้ง
ค่ะ อืมๆๆ
ว่าควรหรือว่าไม่ควรเราไม่เคยทำอะไรกันเองโดยที่ไม่ปรึกษาผู้ใหญ่มาก่อน
มีอะไรที่ สังคมไม่ได้รู้ไม่ได้เป็นข่าวแล้วคุณพยายามทำอยู่แล้วมันจะสำเร็จให้ทุกคนตกใจไหมให้ทุกคนดีใจไหม
เยอะมาก เยอะมากซึ่งเรารู้สึกว่า ทำยังไงก็ได้ให้มันออกมาบริสุทธิ์ 100% ที่สุด ทุกคนไม่ต้องรู้ก็ได้ว่าพวกหนูทำอะไรกันบ้างไม่ต้องมาให้ค่าไม่ต้องให้แสงอะไรพวกโมก็ได้
ค่ะ อืมๆ
แต่แค่อยากบอกให้รู้ว่าทำอยู่ตลอด
อืม
และไอ้ที่ออกมาพูดบ้างไม่ออกมาพูดบ้าง
อือๆๆ
เพียงเพราะว่าเราพูดทั้งหมดไม่ได้
ใช่
เราปล่อยให้อีกฝั่งหนึ่งทำการบ้านมาล่วงหน้าไม่ได้
ใช่
ขอโทษจริงๆ
อืม
พวกหนูถึงยอมโดนด่ากันถึงทุกวันนี้
ค่ะ
ไม่เป็นไรให้สังคมด่าว่าไปเลย
อืม
ดีกว่าบางคนที่ออกมาพูดตลอดเวลาแต่ไม่มีหลักฐานอะไรในมือเลย
อืมๆๆๆ
อันนั้นหนักกว่าพวกหนูอีกนะ
มโนเปล่า อืม
บอกว่ามีแต่ไม่มีเนี่ย
ค่ะมีหลักฐานอะไรที่มันมาพอจะพลิกคดีได้ไหมพี่ถามด้วยความรักอาจจะไม่ได้บอกระบุเจาะจงนะในมุมของคุณมีไหม
พอจะมีค่ะ
ตอนนี้พี่ขนลุกเลยนะ มีใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
มันจะปรากฏเป็นข่าวเมื่อไหร่อะ
แต่ ตอนนี้ขอให้หนูทำเดี๋ยวจะมีการถ่ายวิดีโอพยานหลักฐานไว้นะคะแต่ก็ตอนนี้ ยังคอนแทคกันอยู่ว่าจะ ยังไงเมื่อไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ
หลักฐานที่เราได้เป็นอะไรอะคะอาจจะไม่ได้ระบุเจาะจงนะเป็นคลิปวิดีโอเป็นภาพหรือว่าเป็นข้อความหรือเป็นอะไรต่างๆนานา
มาจากทุกทางจริงๆค่ะ
มีทุกทางใช่ไหม ภาพคลิป หลักฐานทางเอกสารหลักฐานทางแชท
คลิปเนี่ยพวกหนูไม่ได้สนใจ คลิปพวกหนูไม่ได้สนใจเอางี้ดีกว่า พวกหนูไปทดลองกันด้วยตัวเองมาแล้ว
ทดลองวิธีการตกเรือท้ายเรือเนี่ยเหรอ ทดลองมาเองแล้วเหรอ
ใช่
พบว่าตกแบบที่คุณหญิงพรทิพย์บอกใช่ไหม แล้วมันจะ เป็นอีกโฉมหน้าหนึ่งที่พลิกคดีนี้
ไม่รู้ว่าพลิกได้หรือเปล่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วพวกหนูบอกกับผู้ใหญ่ตั้งแต่ต้นแล้วว่าพวกหนูขอเป็นทีมงานเบื้องหลัง
ครับ
มีอะไรให้ผู้ใหญ่ออกมาชนยุ่งเกี่ยว แต่จะทำทุกอย่างให้ อยากได้แสงตรงไหนอะ
ไม่มีทางเลยล่ะ คุณน่ารักนะ
ไม่ได้อยากเอาอะไรเลย พอพวกหนูทำหนูก็ให้
ครับ
คุณธนกิจเป็นคนออกไปพูด
<laughs> ใช่
หนูก็ให้ผู้ใหญ่เขาออกไปกันเองพวกหนูก็จะอยู่ปิดปากเงียบเฉยๆ
ครับ แต่ back office คือเรา
แต่สั่งอะไรมาทำให้พวกหนูทำพวกหนูแค่อยากหาความจริงไม่ได้ทำเพื่อที่จะไปเอาผิดใคร
ครับ อืม
สุดท้ายแล้วถูกต้องก็คือถูกต้องทำผิดก็คือทำผิดให้กฎหมายและสังคมลงโทษไม่ใช่พวกหนู
อืม
พวกหนูแค่หาความจริงเพื่อมาพิสูจน์ว่า อ๋อนี่คือสิ่งที่พี่เราพบเจอ
อืม
เพราะถึงเวลาจริงๆไม่มีใครออกมาบอกความจริงพวกหนูเลยต้องหาความจริงกันด้วยตัวเอง
ครับ
ไม่ได้หาเพื่อไปเอาผิดใครอันนี้ต้องพูดไว้ก่อน เราไม่ได้สนิทหรือไม่ได้รู้จักเพราะฉะนั้นหนูจะไปแค้นไปเอาผิด ไม่ได้
อืม
หนูแค่รู้สึกว่าความจริงคืออะไร
ครับ
อยากรู้เท่านี้จริงหรือเปล่า ข้อนี้ที่พูดมาจริงหรอจริงไหม พวกคุณทำอะไรกันเวลาไหนที่ไหนเมื่อไหร่ ตรงกันกับที่เรา ค้นหากันหรือไม่
ตรงไหม
ยังไม่ทราบค่ะ ขอดูก่อน
ทำอยู่ตลอด
ตลอด
อ๋อคุณคิดว่า แตงโมรับรู้สิ่งเหล่านี้ไหมสิ่งที่พวกคุณทำเนี่ยกำลังใจทุกคนที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้เนี่ยเขารับรู้ไหม
หนูไม่รู้แต่ว่า หนูจะมีชุดของพี่ อยู่กับหนูชุดหนึ่ง
อืม
ซึ่งหนูได้มาจากที่เอาเสื้อผ้าไปให้พี่ที่นิติเวช หนูขอมาชุดหนึ่ง แล้วก็ตั้งใจว่าจะไม่ซักให้มันเป็นกลิ่นพี่ไว้อย่างนั้นแหละ
อืม
ทุกครั้งที่หนูเหนื่อย หรือเวลาที่คิดถึงเขามากๆหนูจะไปจับชุดแล้วก็พูด ทำให้อยู่นะ อย่าห้ามเพราะพี่ห้ามหนูไม่ได้หนูจะพูดคำนี้ตลอดถ้าเกิดว่าพี่เขารับรู้เขาต้องรู้นิสัยโมเหมือนกันว่า โมไม่ปล่อย ยังไงต่อให้ไม่มีใครผิดเลยไม่เป็นไร แต่กูขอรู้ความจริงหน่อยวะเป็นยังไงเท่านั้นเอง
อืม จำวันที่ส่งแตงโมขึ้นสวรรค์ได้ไหม
จำได้ค่ะ
ร้องไห้ไหม
ลอง
วันที่ร่างกายที่เต็มไปด้วยบาดแผลนะครับเต็มไปด้วยความทรงจำดีๆสำหรับคนใกล้ชิดนะคะแล้ววันหนึ่งกลายเป็นเถ้าธุลี ลอยไปในอากาศกับตาคนที่รัก พวกเขาอยู่มากมายไกลกองนะครับเรารู้สึกยังไงบ้างอะบอกอะไรกับเขาบ้าง
รู้สึกตอนนั้นรู้สึกว่า จะไม่มีเขาแล้วไม่มีเขาแล้วจริงๆ
อืม
ก็ยืนอธิษฐานอย่างเดียวเลยก็ พี่เป็นนางฟ้านะพี่ไม่ต้องห่วงอะไรนะพี่ไปเถอะนู่นนี่ก็บอกให้เขาแบบ
อืมอืม
ไปอยู่ในที่ดีๆดีกว่า
ค่ะ
อยู่ถ้าอยู่บนโลกนี้มันทรมานมากก็
อืม
ไม่ต้องรับรู้อะไรหรอก
อืม
เดี๋ยวหาเองความจริงอะไม่ต้องเหนื่อยแล้ว
มันเร็วมากนะ
เป็นนั่งสวยๆอยู่ข้างบนนู่น
มันเร็วมากนะครับโมมันเร็วรวดเร็วชนิดที่แบบไม่มีใครคาดคิดนะ
เร็ว ปกติหนูเป็นคนมีเซนส์นะ
อืม
เวลาแบบ ใครจะแบบถึงคาดนู่นนี่นั่น ไม่เห็นว่ะของพี่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นเลยใช่ไหม
หนูยังเจ็บใจตัวเองเลยว่าทำไมวะทำไมวะช่วงต้นปีก็เจอกันออกบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะไม่มีสักแวบใช่ไหมครับคิดว่าเขาจะ ลางสังหรณ์อะไรเหล่านี้
ไม่มี หนูก็จะมีของของเขาอะอยู่กับหนู หนูก็จะ เวลาที่อยากคุย ผ่านเขาอะ หนูเอาชุดเขาออกมาเลย
ค่ะ
คุยด้วยขอคุยด้วยหน่อย
อืม
อย่างเงี้ย
ถามด้วยความรักคุณ ตั้งแต่เขาเสียไปนะคุณเคยเจอแตงโมไหม เคยเจอไหมคะ
ฝันค่ะฝัน
ฝันว่า
ไอ้ล่าสุดเนี่ยฝันหนูถือว่าฝันดีนะ <laughs> พอหนูฝันว่าหนูไปงานไหนไม่รู้อะ แล้ว ก่อนหน้านี้มีการถ่าย YouTube ไว้ว่าแบบ เราชอบพี่ลุคเนี้ยพี่เหมือนนางเอกเกาหลีเราชอบเขาเป็นแต่งใสๆทำผมเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เข้ามาลุคนั้นเลย
อืม
ยิ้มให้แล้วแบบ หนูก็เข้าไปกอด ไปกอดแล้วเหมือนหมาฟัดเจ้าของอะพี่
เออๆไม่ได้เจอนาน
ฟัดแม่งล้มลงไปเลยจริงแล้วแบบอารมณ์แบบว่าเออพอแล้วพอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
บอกไม่กูคิดถึง
ครับ
อยู่อย่างนี้เลยแค่นั้นเองที่ฝัน แต่ลงไปฟัดนางนานมากคือกอด
อืมๆๆ
แต่หนูว่าไปไหนไม่รู้สักอย่างเหมือนหอประชุมใหญ่ๆสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆแต่เหมือนเรื่องจริงมาก
แต่หนูเจอมันหนูไม่พูดอะไรเลยหนูรู้หนูคิดถึงอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ อืมๆเขามาบอกอะไรในฝันบ้างไหมเป็นรหัสหรือว่าเป็นอะไร
ไม่ค่ะ
ไม่เลยใช่ไหม
ไม่ต้องบอกก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเองได้
อืมมั่นใจว่าเจอแน่
จะเจอมากเจอน้อยเท่านั้นเองค่ะแต่ขอให้รู้ความจริงอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ ได้คุยกับคนบนเรือไหมหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยครับ
ไม่เคยรู้จัก
ไม่รู้จักเลยเหรอ ผู้จัดการส่วนตัวของโมคุณก็ไม่รู้จักเหรอเคยคุยไหม
รู้จักค่ะ พี่ติ๊กก็รู้จักมา
อืม
ก็เกือบ10แต่รู้จักคนเดียวไงที่เหลือไม่รู้จัก
ได้คุยไหมหลังจากวันที่เกิดเหตุไม่เคยคุยกันแม้แต่แอะเดียวเลยเหรอ
คุยกันบ้างนิดหน่อย คุยกันบ้างวันที่เจอที่นิติเวชก็คุยกันแต่เราก็ไม่ได้อะไร
ค่ะ
ก็ไม่ได้อะไรกับเขา
อืม
ก็หนูบอกแล้วว่าหนูไม่ได้จะไปเอาผิดใครหนูไม่ได้จะไปแบบใส่ความใครว่าใครอันนู่นนี่นั่นอยากรู้ความจริง
อืมๆๆๆค่ะ แค่นั้น เบิร์ดเข้ามาปรึกษาอะไรคุณบ้างเห็นเขาพักหลังๆมีคลิป ที่บังแจ็คเอาออกมานะอันนั้นตัดต่อไหมคะ
อันนั้นไม่ทราบค่ะเพราะว่า หนูบอกก่อนว่าหนูจะคุยกับพี่เบิร์ดเฉพาะเวลาที่มีข้อมูลอะไรที่จำเป็นที่
ค่ะ
เราควรจะบอกเขาเราถึงโทรหาเขาแต่ว่า ประจำวันอะไรเงี้ยหนูไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายชีวิตส่วนตัวเขาเลยค่ะ
อืมเขาก็เป็นคนเงียบๆอย่างที่เราเห็นอยู่เนาะ
ค่ะ ถ้าหนูมีอะไรจำเป็นหนูจะโทรหาเขาโดยตรงเอง
แล้วมันมี นี่ถามด้วยความรักครับมันมีคลิปที่ปล่อยนะครับทุกคนเขาสงสัยว่าบังแจ็คตัดต่อจริงๆแล้วมันเป็นคลิปการสนทนาระหว่างเบิร์ดกับบังแจ็คเป็นคลิปสนทนาจริงๆไหมหรือว่ามันผ่านการตัดต่อ
ไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบเพราะว่า หนูยอมรับว่าหนูคุยกับบางแจ๊กจริงแต่หนูก็ไม่เคยไป ก้าวก่ายเรื่องอื่นในชีวิตเขาอะค่ะ
ค่ะ
ก็เขาบอกอะไรก็เก็บไว้เป็นข้อมูล
อืม อืมๆๆได้คุยล่าสุดกับบังแจ็คเรื่องอะไรคะจริงๆหลายคนเขามองนะครับถามไม่ได้หมายความว่าคิดนะถามเพื่อให้เหตุผลมันออกว่าหลายคนว่ามองว่าบังแจ็คเป็นผู้ร้ายอีกคนก็แบบว่าเป็นผู้ก่อการดีในมุมเราที่เราอยู่ inside เนี่ยค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะมัน โมไม่ได้มองว่าใครมุ่งร้ายมุ่งดีแต่ถ้าเกิดว่าเขาให้ข้อมูลอะไรที่ดีกับเราได้เราจะขอบคุณมาก
ค่ะ ซึ่งทุกวันนี้มีไหม
ก็ค่ะ
เหรอ เสียใจนะแล้วเป็นกำลังใจให้พวกคุณนะตามหาอยู่สม่ำเสมอใช่ไหม
แล้วในวงการบันเทิงอะ หนูเอาพี่โมขึ้นหิ้งไว้แค่คนเดียวอะพี่คิดสภาพดิว่าหนูรักมันขนาดไหน
อืม
หนูไม่เคยตีเสมอว่าเป็นเพื่อนมันเลยนะ
อืมอืมอืม
หนูทำตัวเป็นน้องหนูทำตัวเป็นบริวารที่ดีของมันตลอดเลย
อืม ค่ะ อืม
อืม
วันนี้ยังจำ moment เหล่านั้นได้อยู่เลยเนาะ วันที่เขาอยู่อะเนาะ
ใช่ ใช่
จำวันที่เข้าไปใน ดูโทษนะครับดูศพของแตงโมมะจำวันนั้นได้มะ
ได้ค่ะ
คิดว่ามันคือเรื่องจริงไหมคะวันที่เข้าไปก้าวแรกเนี่ย
ยอมรับความจริงได้แล้วค่ะ
จำภาพนั้นมันอยู่ติดตาอยู่ไหมคะ
เห็นยังไงก็เป็นพี่เราหนูไม่ได้สนใจว่า สิ่งที่หนูเห็นคืออะไรอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
นี่คือพี่พี่ก็คือพี่
อืม
ถ้าอนุญาตให้หนูกอดได้หนูกล้านะ หนูบอกก่อน หนูไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรเลยถ้าเป็นพี่นะ
สุดท้ายแล้ว โมมีนาไม่ต้องตอบไม่ต้องพยักหน้าไม่ต้องยิ้มไม่ต้องอะไรนะครับฟังคำถามพี่เฉยๆแล้วเราจะจบไปด้วยประโยคเหล่านี้ คดีนี้หลังจากนี้นะครับมันจะเป็น คดีอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม ปลายทางมันจะเป็นแบบไหน นี่คือคำถาม ที่คุณไม่ต้องตอบนะครับ วันนี้ยินดีที่ได้คุยกันขอบคุณนะครับโมมีนา
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ